สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มดวงจิตของปอทฤษฎีออกจากร่างไปแล้ว แนะทางรอดต้องบวชเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าเป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะครับ สำหรับพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี ที่นอกจากการรักษาทางการแพทย์ที่คณะแพทย์ได้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มความสามารถแล้ว ในด้านไสยศาสตร์ก็มีหมอดูและผู้รู้ต่างๆมากมาย ออกมาแนะวิธีที่จะทำให้หนุ่มปอมีทางรอดในครั้งนี้นะครับ รวมถึงหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มหมอดูชื่อดังคนนี้ด้วย โดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มได้แนะวิธีจะทำให้ปอทฤษฎีหายจากโรคภัยที่เป็นอยู่ ว่าต้องบอกเจ้ากรรมนายเวรของเขาว่าจะบวชให้เท่านั้น ถึงจะกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งนะครับ และหมอกฤษณ์ยังบอกอีกว่า ตอนนี้ดวงจิตของปอทฤษฎีได้ออกจากร่างไปแล้วนะครับ ทางด้านหมอกฤษณ์ได้โพสต์ข้อความนะครับ ขอให้คุณปอทฤษฎีหายจากโรคภัยที่กำลังเป็นอยู่ ขอเจ้ากรรมนายเวรของคุณปอได้ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งนะครับ ผมขอน้อมบุญที่ทำมาทั้งหมดทั้งปวงให้คุณปอ ขอให้เขามีปาฏิหาริย์ฟื้นขึ้นมาเป็นปกติครับ การจะขอต่ออายุได้บนโลกมนุษย์นั้น ต้องขอบวชอย่างเดียวจึงจะเห็นผลครับ ทั้งตัวเขาหรือพ่อแม่คนที่รักเขา อย่างน้อยจำนวนวันให้เท่าอายุปัจจุบัน คูณด้วย2ครับ เพราะการบวชเหมือนการเกิดใหม่ครับ แฟนคลับหรือใครคนใกล้ตัวของคุณปอ ลองอธิษฐานดูนะครับ เคยแนะนำเคสแบบนี้ได้ผลมาหลายคนแล้ว ให้หมอหรือใครก็ได้ไปพูดข้างๆตัวเขา เพราะตอนนี้จิตเขาเหมือนออกจากร่างครับ เหมือนอุโมงค์และเห็นแสงสว่างอยู่ปลายทาง ให้พูดกับเขาว่าจะบวชให้พูดให้เจ้ากรรม เขาได้ยินครับ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดลบันดาลให้คุณปอฟื้นขึ้นโดยเร็วครับ หมอกฤษณ์ได้ทำการโพสต์ข้อความไว้นะครับ